ไอวี่เป็นไงลูกทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะลูก มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ครูคะ หนูอยากหารายได้ช่วยพ่อกับแม่ค่ะ พ่อหนูตกงานช่วงโควิด หนูอยากหารายได้ช่วยท่านค่ะ
หนูน่ารักจังเลย เอางี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะไปปรึกษาผอ.แล้วก็ครูท่านอื่นที่ท่านพอจะช่วยได้นะลูกนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ลูกนะลูกนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ จากปัญหาความต้องการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน เป็นจุดเริ่มต้นให้โรงเรียนพลับพลาไชย เข้าร่วมโครงการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โดยคณะครุศาสตร์ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาค หลังจากเข้าร่วมโครงการผู้บริหารและคณะครูนะคะ ได้มีโอกาสเข้ารับการพัฒนาทักษะกระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยเริ่มจากการค้นหาเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทั้งระบบค่ะ สำหรับการนำกรอบแนวคิดลงสู่การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนอริยะ 6 ขั้นตอน กระบวนการจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมค่ะ
ทีนี้นะคะเราจะมาช่วยกันคิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกลุ่มกันว่าในชุมชนของเรานะคะ มีอาชีพใดบ้างที่เป็นอาชีพสุดปัง
อาชีพสุดปังก็คืออาชีพปลูกผัก ที่มาของอาชีพปลูกผักก็คือ มีคนในชุมชนและในครอบครัวทำอาชีพปลูกผักครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม4จะมาทำน้ำยาล้างจาน ใส่ N70 ลงไปในถัง
ซึ่งท่านเองเป็นอาจารย์ผู้ควบคุมดูแลนะคะ โรงเรียนพลับพลาไชยค่ะ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงกับครูและนักเรียนอย่างไรบ้าง ในเรื่องนี้เรามีบทสัมภาษณ์มาฝากค่ะ
ค่ะในส่วนของนะคะคุณครูนะคะมีร่วมกันจัดทำนะคะ PLC นะคะร่วมกันทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะโดยเน้นให้นะคะนักเรียนได้คิดได้ลงมือทำนะคะและได้นำเสนองานนะคะแล้วก็ในแผนของเรานะคะก็จะมีการช่วยกันดูนะคะว่ามีการพัฒนามีการปรับปรุงนะคะให้เหมาะสมนะคะอย่างไรนะคะและนอกเหนือจากนี้นะคะโรงเรียนของเรานะคะก็ได้นำระบบ Q-Info นะคะเพื่อมาใช้ในระบบสารสนเทศนะคะในด้านงานวิชาการของโรงเรียนด้วยค่ะ
พวกหนูได้คิดได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้นำเสนอในงานในชุมชนค่ะ นอกจากนี้กิจกรรมยังส่งเสริมให้มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีความสามัคคี และมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
ติดตามรับชมเรื่องราวของโรงเรียนพลับพลาไชย ตามโครงการกองทุนคมสย้อนหลัง และเพิ่มเติมได้ทาง YouTube Channel ในชื่อช่องห้องเรียนผอ. 360 องศานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาวันนี้เป็น DIY สมุนไพรนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5มาลูกมา ก็จะมีน้ำยาล้างจานนะคะ ก็เราทำเองมาจาก ขวดอะไรคะ ขวดละ ต่อไปลูกอะไรลูก เออ มา ขวดทอดสมุนไพรค่ะ ของเรานี่เรา วันนี้ทำอะไรลูก เหลืองหน่อยไหมเหลืองหน่อยลูก เหลืองหน่อยมันยังขาวอยู่ เหลืองหน่อย ทอดอะไรคะ ถุงใหญ่เท่าไหร่คะ35 บาทกระปุกเท่าไหร่คะ30 บาทถุงเล็กคะลูก มีรสอะไรบ้างเอ่ยรสอะไรลูกหนึ่ง รสปาปริก้ารสอะไรลูก บาร์บีคิวแล้วก็อีกอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยว วันนี้ขายอะไรลูก ขายอะไรลูกผักอะไรมีอะไรบ้างพูดสิ
มีมะนาวกะเพรา หัวไชเท้า